ฝ่าย นอโยมพ่อชาลี พร้อมครอบครัวพร้อมคณะ เพิ่นว่ามันไปอยู่ม่วงสามสิบแล้วว่าสันคู่มือนี้ <laughs> นอ <coughs> แล้วก็โยม ญาติโยมมาจาก กรวดน้ำรับพรซะเนาะ มันจังสะดวกหลวงตาว่า อ้าว หลวงตาขออนุโมทนาสาธุการทุกๆฝ่ายเด้อ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ แม่ชีแม่พราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี้ก็ดีไม่ได้มาก็ดี เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิคือเห็นชอบ เห็นตรงเห็นถูกต้อง และมีโอกาสบวชเรียน บวชปฏิบัติธรรม ศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ และให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาทั้งหมดทั้งสิ้น เราทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนเมื่อมีโอกาสได้สร้างสมอบรมบุญกุศลบารมีธรรมแล้ว หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ เนื้อก็เห็นใบหน้าของพ่อของแม่จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม พ่อแม่เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสัมพสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่จีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จ และในที่สุดขอทุกฝ่ายขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ เออดีหลายสาธุแล้วก็นิพพานะปัจจโยโหตุ น้อมจิตไปเพื่อความพ้นทุกข์ ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพรเด้อ ผู้ว่ามีน้ำก็เอาน้ำใจอันเย็นเย็น ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา วิวัจจันตุสัมภโรโค เวนัสตุงภวันวันตรายโย สุขิเต โยโกภวะ บิวันธนาเส เล สันเดน มุตตังปัญจายโน จัตตารโ มาวัฏันเตอายุวัน สุขัง ปา ลังเตอัตตลัน อาพุทธศาสเน โร สุขิตาโหต สะ สัม อิยา ติปิภวตุสัพพมัง รากันตุสัมปเทวตัง ปัมพุทธานุภาเว นัสตาโสนภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรัง ตุสัมปเทวตา สัมปธัมมานุภา โส ติภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรัง ตุสัมปเทวตัง ปัสสังฆา นุ ภาเว นัสส โสติภ วันตุเต อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัจจยัง ริโยปะการะจมาตาปิตาจยาตกะปิยมมังสุริโยจันทิมาราชากุณวันตานาราปิจาพระมมาลาจยินดัง ปลาจเทวตายโมเมตามโนสัจจมัจจตาเวริกาปิจาสเพสตัง ปุญญาณิปกตานิเมตุขันจติเวทังเดนตุกิปังปะเปง อิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุติเจนะจะกิปังสุระเปเจวตันุปันทัง เยสันตเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนาสันตุสัมปตาเยวัง เวอุจุเจตังสติปัญญาสันเลโกวิริยัมมินามาลาลาปันตุโนกาสังกาตุญจาปริเยสุเมวโรนาโตธัมโมนาโตวโรตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมัง นุบาเวนะมาโลกาสังละปันตุมา <coughs> ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุท ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิว เท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกะสังโฆ สังฆังนะมา มิ แจ้งมืออื่น บิณฑบาตหน้าโบสถ์เด้อวัฒนธรรมมัชฌิมา เพิ่นสิมาเข้าวัดวันพระว่าซั่นเพิ่นว่า โควิดมันเบาบางลงแล้วเพิ่นเลย สิมา ประมาณจะสิบกว่าคนนี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่าวันพระมื้ออื่นเด้อ แจ้งข่าวพี่น้องมารวม ใส่บาตรนำกันเด้อ อาขอแห้งพอออกเฮา โยกกล้วยมาให้แน่ดู มื้อนี้ที่แจกกล้วยว่าที่แจกเมื่อวานนี่ก็ลืมเงิดบ่ เออ ขอกล้วยมาแน่มา ครอบครัวละหนึ่งหวี <laughs> จารย์พระครูเพิ่นไปอุบลเนาะ เออเอา พอขาวนุ่มพอขาวหน่อย พอออกยกมาเบิง เด้อครัวเฮือนละหนึ่งหวีหนึ่งหวี เนาะพวมเหลืองสุกงามงามเพิ่นว่า เออโอ้โยมพอ สาธุ ห่วยไม่แม่นผู้ใดล่ะ เอ้ยย้ำมันนี้ โอ้ปลัดป้อมตัวนี้สาธุ เออ ฮะ ยกมานี่ล่ะ อ้าวมาเอาเด้อบัดนี้เด้อ เออเอา เอาลุกลุก เออโอ้อย่างน้อโยมพอ
ผม
สาธ
มาถวายสร้างห้องน้ำนะครับ
ุ
แล้วก็
โอ้ยสาธุสาธุ
พระอาจารย์ออก ครบสามมื้อแล้วครับ
ได้จักมือแล้ว
ได้สามมื้อแล้วครับ
ฮะ
มาครบมาปฏิบัติธรรมครบสามมื้อตั้งใจไว้
โอ้โอ้ยมันหน่อยโพดเกษียณแล้วไหม
โอกาสหน้าผมสิมาอยู่ครับ
เออเออเออเอา
หาโอกาสว่างๆสิมาอยู่
เด้อโยมพอเด้อ
ครับผม
ร้อยตำรวจเอกกฤษณรงค์นอจันทร์ศรีเมือง ถวายสร้างห้องน้ำหนึ่งพันบาทเด้ออันนี้พร้อมครอบครัวนอสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ โอ้ยพอแล้วคนบ่หลายปานนั้นดอก <laughs> เออเอามาบัดนี้แจกซะก่อน เอายกมาพี่ยกมาพี่เอามาเอามา เอา ลูกป้อมวันนี้ เออครอบครัวละหนึ่งหวี เออ เอามาเอามา เอารับเอาโลดนี่วายเอาวายเอามันจังบ่ซ่า <laughs> ความจริง อันส่วนผู้เฒ่าอยู่ทั้งในบ้านจะที่ไปแจกเอาจังสินะ งามงามกล้วยก็ดี สุกงามอีหลีได้แต่ว่ามันตกเด้อ เทียพร้อมได้นี่ <laughs> เออ แม่ยายโกน้อยน้อยบ่มีว่าหลวงตาเพิ่นว่า <laughs> สาธุ ครอบครัวละหนึ่งหวี เนาะ โอ้แม่ยายหนู
ขอให้อันไม่เล็กจักหวีเนี่ยขอหน่อย
เออเอาสาธุ เออเอาไปเพื่อผู้เฒ่าลูกยาก เออ ค่อยๆได้มันแตกได้ละ
ขน้อยเอาไปเพียยายอ้วน
ฮะ
เอามาเอาไปห่อยายอ้วนมัน
เออ เอาสาธุ
ข้าวต้มมาใส่บาตรพอดีค่ะหลวงตา
สาธุมืออื่นมาใจบาทเด้อ มาทีหลายๆจะน้อยได้พี่น้องเอ้ย วัฒนธรรมบ่เคยมาจักเถื่อได้นี่ อันที่มาใส่บาตรลักษณะนี้เด้อ พี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่
ผู้ใหญ่บ้านจักหวีแน่
เออ
กักโกอยู่คง
อืม <laughs> สาธุสาธุ สุขกายสุขใจ เมื่อวานเนี่ยลืมอีหลีเลยเมื่อวานนี่ <laughs> อ้าวในช่วงแจกนี่เนาะ
จักหวีแน่เด้อ
ฮะ
ขอไปให้นาง
เออเอาผู้ละหวีสักก่อนเด้อคำมันเหลือจังวากัน เออ เนาะ สาธุสาธุ อันเสียไปแจกผู้เฒ่ายมมันนี่ผู้เฒ่าผู้ใดมานะ อ้าวขออนุโมทนาสาธุการอีกเด้อ พระพงษ์พัฒน์ประภัสโรหลวงพี่เจ๋งนอ ทำบุญบูชาธาตุขันธ์หลวงตา สองร้อยบาทเด้อ อนุโมทนาสาธุ
เมื่อนั่งลุกขึ้นลุกขึ้นมันถึงช้า
ทุกฝ่ายทำบุญร่วมสร้างห้องน้ำนี่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบบาทเด้อ อนุโมทนาสาธุ เออ <laughs> เอามาเอาเด้อผู้ใดบ่เอาบ่รวยได ที่บอกให้ <laughs> อ่าแม่ใหญ่หนูกาดบารมีเนาะพร้อมลูกๆหลานๆบ้านหัวดงของเราบำรุงท่ายขันหลวงตา สามร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุ อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรตลอดญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปเนาะ คุณแม่วิไลวันสนามเหล่าเนาะ คุณบานเย็นโสคำพา คุณมัลลิกาพรหมน้อย บ้านพนานหมู่สิบนอ ร่วมสร้างห้องน้ำนี่ สี่ร้อยบาทเด้อ เอาจับเอาโลด <laughs> พระพิสิทธานิสโร ทำบุญห้องน้ำนี่ หนึ่งร้อยบาทเออเออเอาสาธุล่ะป้อม ป้อม เออได้ละบ่ละกล้วย เออเออเอาสาธุเลย อ้าวสาธุสาธุ ร่วมสร้างศูนย์รับบริจาคโลหิตนอลูกกับหลวงตาอีกหนึ่งร้อยบาท อนุโมทนาสาธุ ทำบุญสร้างห้องน้ำโอ้บ่บอกสื่อนอ จำนวนห้าร้อยบาท อันนี้ขออนุโมทนาสาธุการ
รายการเพิ่นนะครับที่เพิ่นร่วมกันมาครับ
ไม่พันอ่านเลยบ่ล่ะ
เพิ่นอ่านหรือเปล่าครับ นะครับปัจจัยอยู่ในซองนะครับ
เออ อ้าว เมื่อวานเนาะสรุปของพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโน ปริญญาธรรมเก้าประโยคพ่อมนแม่ยุ้ยบุญสนอง เนาะ ร่วมต้นบุญทั้งหมดรวมต้นบุญทั้งหมดเนาะ โอนเข้าบัญชีหลวงตาบัญชีออมสิน วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกห้าเวลา สิบนาฬิกาสิบสองนาที หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทสจทองอินหน่อแก้ว หนึ่งพัน บาทเงินสดประมาณวิรัตอีก หนึ่งพัน บาท ทุกฝ่ายร่วมต่อยอด หกพันหกร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ยังถวายภัตตาหารเมื่อวานสังฆทาน หนึ่งพัน บาท ทำบุญบำรุงธาตุขันธ์หลวงตาอีก หนึ่งพัน บาท ใช้หนี้สงฆ์บำรุงวัดอีก หนึ่งพัน บาทรวมเป็น สามพัน บาท รวมทั้งสิ้นก็ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทเด้อ อ้าวลูกญาติโยมบัดนี้ โอ้ <laughs> เอออ้าว เอาอัน นับแต่มื้อนี้บ่
ครับผม
เออ
กินข้าวเช้าแล้วก็สิขออนุญาตกลับแล้วครับ
ใส่ก่อน
โอกาสหน้าผมจะขออนุญาตมา ปฏิบัติธรรมนำ
เออสาธุสาธุอ้อยหมดละบ่มาบวชน้ำบ่
แล้วพอดีสิไปบวชลูกชายอยู่นครพนมครับ บวชลูกชายสิบวชเข้าพรรษาสองคน
บ่
ก็เลยสิได้
ไปใส่
ไป